สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ เราจะพาท่านมาเยี่ยมชมดูการทำอุตสาหกรรมครัวเรือน ที่ชุมชนโรงเลื่อยร้านเอวาช็อปหรือว่าออนอนง ในของดีชุมชนโรงเลื่อยครับ มีแบบอย่างนี้เลย
แบบก็สร้างกันเอา 2 3 4 5 6
แล้วผ้านี่เขาเรียกผ้าอะไร
ไอ้ไหมจีน
อ๋อ
แล้วก็มีไหมอิตาลีอีกอย่างหนึ่งไหมอิตาลีมันเป็นผ้ายืดคล้ายๆผ้ายืด
ไอ้นี่ส่วนไหนของตัว
อันเนี้ยตัวจงเป็นตัวจง
อ๋อ
ตัวนี้คือตัวจง
โจงกระเบนล่างแล้วเสื้อนี่ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งเหรอ
ไอตัวนี้เป็นตัวนุ่งตัวจงกระเบนเลย
ตัวนุ่ง
ตัวนุ่งเสื้อยังอีกส่วนหนึ่งก็เหมือนงานในครัวเรือนอ่ะ
อืมผ้าไหมจีน
ใช่ใช่มันมีหลายหลายอย่าง
แล้วคุณภาพของผ้าจีนนี่เป็นไงไม่ยุ่
ใช่
คือไม่ต้องรีดไม่ต้องรีดมันก็เรียบดี
แต่บาง ไม่ซักแล้วสะบัดสะบัดตากมันก็มีหลายแบบ
อืม
มันก็จะมีหลายไซส์หน่อย
อันนี้เ
อันนี้เป็นจง
ป็นผ้าอะไรเนี่ยผ้าอะไร
ตัวนี้มันเป็นผ้าผ้าอะไรวะเป็นผ้าพิมพ์ลายอ่ะ
เรียกตัดมีทุกแบบเลย
อ่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
มีทุกแบบ
ไอ้น้องเรียกอะไรนะชุดอะไรนะ
อันเนี้ยเป็นชุดไทยประยุกต์เนี่ย
ไทยประยุกต์
ยุคไอ้ร5อะไรเงี้ยตัดกันเนี่ย
นี่จงกระเบน
จงกระเบนสบายเฉียง
ผ้าสบายเฉียงชุดไทย
ชุดไทยอันนี้ชุดไทย
จะ
แต่สองชุดนี้มันเป็นไทยประยุกต์
อ๋อเป็นไทยประยุกต์
ไทยประยุกต์
แล้วแต่ว่า
สมัยใหม่ขึ้นมาจากตัวนี้
อ๋ออันนี้จะเป็น
เป็นพวกนี้
ของ คนโตก็มีไหมชุดแบบเนี้ย
มี ของคนโตก็คือประมาณนี้เนี่ยโตตัวนั้นก็จะเป็นเด็ก
อ๋อ จะมีบ่ามีบัวไม่มีบัว
มีของคนโตก็มีสบายเฉียงก็มีแบบเนี้ยเนี่ยของคนโตก็มีตัวนี้
ก็
มี
ติดต่อมาได้ที่นี่ที่ไหน
ลงเรื่อย
ชุมชนลงเรื่อย
ลงเรื่อย
ก็ทำเป็นอุตสาหกรรมครัวเรือน
อ่า
ทางเขาเริ่มมากี่เดือนแล้ว
อยู่ประมาณ2 ปีละ
2 ปีแล้วนะตรงนี้นะ
ที่ทำกันมา
ก่อนหน้านั้นก็ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำ
โยกย้ายมาจากที่อื่น
ใช่ใช่ เพราะหลานมันย้ายมาก็เลยมาช่วยกัน
ก็มีชุดโจงกระเบนแบบนี้แล้วมียังไงอีกอ่ะ
มันก็โจงมันก็มีหลายแบบนะ
อันนี้
จะมี
เพื่อ
กางเกงเนี่ยเป็นลายกางเกงเป็นกางเกงขาบาน
อ๋อมีกางเกงก็มีเหรอ
กางเกงขาบานผู้หญิง
อืม
แล้วก็มีเสื้อคอกระเช้า
อ๋อเสื้อคอกระเช้า
เสื้อคอกระเช้า
ไอ้ที่ตัดเป็นชิ้นส่วนแล้ววางไว้เนี่ยนะ
แล้วก็แยกไว้
เป็นส่วนประกอบ
ส่วนใครส่วนมัน
นี่ยุคอเจ้าเหรอ
<coughs> นั่นแหละ
ลายนี่จะเป็นลายอเจ้า
พวกสไตล์พวกไอ้อเจ้าอะไรนั่นพวกยุคไอ้อะไรอ่ะของกวาวอ่ะ
เอวาช็อป ก็ชุมชนโรงเลื่อยของดีอุตสาหกรรมครัวเรือน
มันทำเราไม่รู้ทำตอนไหน
บางวันก็เยอะกว่านี้
บางวันก็เยอะ
บางวันก็น้อย ส่วนใหญ่จะเยอะเหรอที่เนี้ย
ครับส่วนใหญ่จะเยอะ
นี่เขาเรียกอะไรเคอรี่ส่งของ
ครับ
ก็มารับที่ร้านเอวาช็อปเนี่ยนะ
ครับ
เราสั่ง
เราตัดค่ะช่างตัด
อ๋อไปเอามาจากช่างไปเก็บงานมาจากช่าง
รับแม่ด้วยมา
เยอะเลยเนี่ยไอ้ที่ไว้นี่สต็อกไว้ส่งลูกค้าเหรอ
ออเดอร์
อ๋อไว้ส่งออเดอร์โอ้โหแล้วไปรับที่ไหนมาเนี่ยเขาเย็บอยู่ที่ไหน
ไปนู่นบางทองนะครับ
โอ้โห
แม่ละกา
ส่งงานถึงแม่ละกาวังทองเอวาช็อปเหรอชุดโจงกระเบน อุตสาหกรรมลง ของดีอุตสาหกรรมชุมชนลงเลื่อย ท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่เนี่ย อันนี้เป็น ส่วนจูงกระเบน
จูงกระเบนค่ะ
ไอ้ที่ลายนี่ก็ลายในยุคของทองกวาวหรือว่าอเจ้า
ทองกวาวใช่
อ๋อรอส่งอย่างเดียว
สินค้ารอส่งพร้อมส่ง
แล้วที่ขาวๆนี่อะไรอ่ะ
เสื้อลูก
ครับท่านผู้ชม มี สินค้ารอ ส่งตามออเดอร์เต็มเลยครับนี่เป็นเสื้อ ชุดจูงกระเบน หลายๆยุคหลายๆสมัยแต่ หนึ่งมัดเนี่ยนะใช่ไหม
แล้วก็มีตัวกลางตัวกลางเป็นตัว pattern ครับ
อ๋อ
แบบนี้ก็จะประกอบ
อย่างนี้ก็คือหนึ่งเจ้าอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็แบ่งเป็นตาม
แบ่ง
ใช่ใช่ครับ
โอ้ต้องเช็ค
ก็ไปประกอบใช่
ต้องเช็ค
ว่าเป็นเอวเป็นสายคาดนะครับ
สินค้า ไป อันนี้ก็มีโบเนี่ยนะ
ครับใช่
เนี่ยอย่างโบเนี่ย
ชุดก็คล้ายๆชุดที่ใส่ในหุ่นของเด็กสายคาดเป็นชุดเป็นเสื้อ
อ๋อ มีชุดมีอะไรมีหมดเลย
ใช่
นี่ครับ
ครบวงจรเลย
จะเป็น โบสีนั้นสีนี้ไซส์นั้นไซส์นี้มีหลายไซส์หลายโบ นะครับ นี่ครับ
สั่งอะไรบ้างครับ
สัมภาษณ์เจ๊หน่อยเจ๊ แรงบันดาลใจที่มาทำงานด้านนี้ เกิดยังไง
ไม่มีอะไรค่ะกระแสค่ะ
อ๋อกระแสอเจ้า
แต่อเจ้าอย่างเดียวเลย
พอดีที่บ้านที่โคราชเหรออยู่โคราช
ค่ะ
ทำอย่างอื่นอยู่หมายถึงคนในครัวเรือนพี่ๆน้อง
ก็ขายค้าขายเหมือนกันค่ะแต่ไม่ได้ขายชุดไทย
ๆอ๋อ ก็ เราก็เลยแยกแบบมาเอาทางนี้
ใช่ค่ะ
ผ้าอย่างเงี้ยเวลาเรานั่งทับหรือว่าเรา ซักเนี่ยมันจะยับยุยี่ไหม
ไม่ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะผ้ามันเบาผ้ามันเป็นผ้าไหม
อ๋อ
ญี่ปุ่นมันก็จะเป็นผ้าเบาๆบางๆสีสด
อ๋อ เป็นผ้าสีพื้น
ใช่ค่ะ
ถ้าเราตัดเสื้อเชิ้ตก็ยังดีเลยเนี่ย
ตัดได้ค่ะ
ไม่ต้องรีดเลย
เขาก็นิยมนำมาทำโจงทำ
อ๋อ
โปง ทำเสื้อก็ได้เอาถุงให้หน่อย
อ๋อ อยู่โคราชทำมากี่ปีแล้วไอ้ส่วนไอ้จูงกระเบนเนี่ย เริ่มมากี่
ขายของมาเป็นก็เป็น10 ปีแล้วค่ะ
อ๋อที่ทำจูงกระเบนเนี่ย
ค่ะก็ตั้งแต่อเจ้า
อ๋อ
รุ่นแรกๆเลยนะคะ
โอ้ นี่ก็ย้ายมาอยู่บางระกำได้2 ปี
2 ปีค่ะ
เป็นไงความเป็นอยู่อากาศ บรรยากาศบางระกำกับโคราชไหนๆน่าอยู่กัน
เหมือนกันไหมเติ้ล
เหรอเหมือนไหมไตเติ้ล
ก็อันถ้าโคราชก็อยู่ในเมืองครับมันก็
อ๋อ
อยู่ในตัวเมือง
ชีวิตอยู่ในเมืองค่ะ
อยู่ในตัว
ก็
แสง
เมืองเลย
ใช่
สี
ก็จะวุ่นวายนิดหน่อยเพราะคนเยอะ
มันแน่น ถนนตอกซอยมันแน่นกว่าที่นี่ ที่บ้านนอกเราอำเภอนี่ ถึงเราอยู่อำเภอแต่เราก็อยู่
สบาย
ในตัวอำเภอนะบางระกำเนี่ย
ใช่ ใช่
ชุมชนลงเลยก็คือตัวอำเภอ
เอาไปอัดคลิปได้
ก็จะปงอากาศถ่ายเทดีกว่าแล้วก็การเข้าออกก็จะคล่องกว่าใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ก็ถือว่ามาจ้างงานให้คนในจังหวัดพิษณุโลกมีจังหวัดอื่นไหมที่รับงานไม่ได้มา
มันก็มีทั่วประเทศอะค่ะก็
หมายถึงรับงานไปเย็บเนี่ยนะ
อ๋อไม่ถ้ารับงานไปเย็บ ก็มาจ้างแถวนี้อย่างเดียวเลย
ส่วนใหญ่จังหวัดพิษณุโลก
ใช่
แม่ละกาก็คือจังหวัดพิษณุโลก
ก็
อำเภอวังทอง
ไม่ได้ส่งนอกจังหวัด
อ๋อ งานเย็บตอนนี้ก็ยังรับอยู่ใช่ไหม
งานเย็บก็มีช่างเพิ่มมาเรื่อยๆค่ะก็ยังรับอยู่
ถ้า ยังรับช่างเพิ่มเรื่อยๆใครสนใจก็ติดต่อมาได้เบอร์โทรเจล่ะ
ใช่ เบอร์โทรไม่สะดวกให้เบอร์เลยค่ะเพราะว่า
นี่แหละเบอร์ที่ให้อะเบอร์เดียวกัน
เบอร์เดียวกัน
เออค่ะเบอร์เดียวกัน
เบอร์ร้านครับ
ที่ให้ไปแล้วนะ
เบอร์ร้านเลยใช่ค่ะ
ครับ
แล้วก็ จะมาเป็นช่างเย็บมารับงานไปเย็บที่บ้านในเขตอำเภอบางกำ ก็ติดต่อได้ตามนี้เลย
ต่อได้เลย
เน้นที่สุดก็คือในเขตบางระกำเรานะดีที่สุด
ใช่ค่ะ
เพราะว่าไปมาสะดวกง่ายได้ ก็ ยินดี ต้อนรับลูกค้าทุกท่านทั่วประเทศทั่วโลกทั่วไทย ติดต่อมาได้ตามเอวาช็อปเนาะ
ใช่ค่ะมีทุกช่องทาง
ครับ มีหลายช่องทางอะไรบ้างอ่ะ
Shopee Lazada TikTok หน้าเพจ
อ๋อ หน้าเพจ
หรือจะ search Google
แล้วก็
ก็ได้
มีเพจด้วยนะเพจชื่อเพจอะไรแล้วก็เอวาช็อปเนี่ยนะ
ชุดไทยร5โจงกระเบนผ้าถุงสบายราคาส่งค่ะ
อ๋อ ชื่อเพจคือชื่อชุดไทยร5
ใช่ค่ะ
จุงกระเบน แล้วก็ ชุดจักรีนี่มันยุคไหนอะ ไทยจักรี
มันเป็นชุดประยุกต์อะค่ะเอาง่ายๆเราประยุกต์จากรัชกาลที่ห้ารัชกาลที่อะไรมาเป็นชุดไทยประยุกต์เราจะเรียกว่าเป็นชุดไทยประยุกต์ค่ะ
อ๋อ อ๋อเราก็ประยุกต์ ชุดไทยประยุกต์เป็นหลัก
ใช่ค่ะรห้าก็ไม่ได้รห้าจ๋ารเจ็ดก็ไม่ได้รเจ็ดจ๋าเป็นประยุกต์เอาตามยุคตามสมัย
เอาเราก็ประยุกต์เอาประยุกต์เอา เพื่อมายุคกับในยุคปัจจุบัน
ใช่ค่ะ
คือเรียกไอ้ยุคนี้เป็นยุคไอ้ ดิจิตอล <laughs> เพราะว่าต่อไปก็จะ เป็นการ ใช้ดิจิตอลเป็นหลักในการใช้จ่าย วันนี้ขอขอบคุณเจ๊มากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อเจ๊อะไรนะ
ร้านเอบาช็อปค่ะ
ร้านเอวาช็อป ครับ ก็ท่านผู้ชมก็ได้ดูได้พูดคุยกับทางเถ้าแก่กับเจ๊เจ้าของร้านแล้ว ก็อย่าลืมนะครับสนใจก็ติดต่อได้ตามที่เบอร์โทรได้ขึ้นอยู่ในคลิป YouTube นี้ เราก็ทำในแบบที่เราทำอยู่แล้ว
เพราะว่าสี่ไซส์
สี่ไซส์
แล้วของคนโตมีสองไซส์
สองไซส์
แต่ใส่ได้สาวอวบไปยันตั้งแต่40ยันเท่าไหร่จำไม่ได้ว่ะ
อ๋อไซส์40กว่าขึ้นไป
อ่า
นั่งแพ็กกันอย่างเงี้ยนะเนี่ยก็คือแพ็กกันเนี่ย
กับพื้นง่าย
อ๋อนี่ครับท่านผู้ชม เอวาช็อปชุมชนโรงเลื่อยของดีบางระกำติดต่อมาได้ครับ เนี่ยดูมีออเดอร์เต็มหมดเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อนี่ครับเจ้าของร้านเติ้ล
ครับ
ไตเติ้ลนะเจ้าของร้านเอวาช็อปบางระกำชุมชนโรงเลื่อยของดีชุมชนโรงเลื่อยก็มีบริการยังไงก็ติดต่อได้มีเบอร์โทรไหม
ครับ เบอร์โทร 084
084
514
514
6051ครับ
6051
ครับ
ก็ติดต่อมาตามนี้
เบอร์นี้ได้เลย
เลยส่งไปเนี่ยนะ
เครื่องประดับ
จะเอาส่วนไหนบ้าง
มีโจงแล้ว
จะเอาสร้อย
สบายอย่างเดียวก็ได้จะ
อ๋อ
เครื่องประดับอย่างเดียวก็ได้แยกชิ้นได้หมดครับ
จะเอาอย่างเดียวเนี่ยนะ
ครับขายหมดขายแยกขายปลีกขายส่ง
จะเอา ชิ้นเดียวสองชิ้นเราก็ส่งหมด
ขายหมด
อ๋อชิ้นสองชิ้นขาดสบายชิ้นหนึ่งก็เราเข้ามาในร้าน
ใช่
เอช็อปนี่ก็เอวาช็อปเหรอ
วาช็อปครับ
ก็เข้ามาในร้านเอวาช็อปก็สั่งสบายสักชิ้นหนึ่งเพราะว่าของเก่ามันหายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอหนูเข้าไปก็สั่งมาได้ที่ร้านนี้นะครับ ตามเบอร์โทรอีกทีนึงเบอร์โทรอ่ะ
084ครับ
084
514
514
6051ครับ
6051เนี่ยครับเอวาช็อปอุตสาหกรรมครอบครัว ชุมชนโรงเลื่อยของดีชุมชน ในเขตบางระกำก็ฝากท่านผู้ชมด้วยครับ ใครที่ดูติดตามนี้ก็ช่วยอย่าลืมครับท่านผู้ชมฝากกดแชร์ กดถูกใจ กดไลค์ให้กับช่องนาคบัวด้วยจะได้มีกำลังใจไปถ่ายทำคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันอีก วันนี้ขอขอบคุณเถ้าแก่มากครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม